มื้อนี้เราพามาเลาะไกลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เรามาเลาะทางแถวพี้ค่ะ ป่าทามเซบายยโสธรเนาะค่ะเนาะ มาหาเลาะกินข้าวป่าปิ้งปลาร้อนร้อนอยู่ทางยโสพี้ค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาลาบซาบอยู่ มีตั้งแต่พองามงามนี่ค่ะ กำลังกินแซ่บแซ่บนี่ปิ้งให้ท่าก็หลายคักหลายแหน่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ หาปลาได้หลาย <laughs> ปิ้งปลาอ้อมกองไฟ จูนพูนอยู่ เลือกว่าแม่นกินผู้ละโตล่ะค่ะ ผู้ละโตสองโตพู้นล่ะ ไม้ไผไม้มันไปเลยเนาะค่ะ กองบักไฟกองบักใหญ่ ปิ้งปลาอ้อมซาบลาบเอาเลยโลด <laughs> อืม กำลังสุกงามงามค่ะ บ่ไหม้เดะพี่น้อง
โอเคครับ เราเริ่มจากข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวท่าม อันนี้หมกหน่อไม้ท่ามพี่น้อง อันนี้ผักกระโดนท่าม กระเดาท่าม อันนี้ลาบปลาท่ามคือกันปลาปลาเซ่นะครับ อันนี้ปลาคอท่ามปลาคอเซ่ อันนี้ตำบักแตง อันนี้คือสิมาตามตลาดอยู่ดอก <laughs> เพราะว่ามันคือสิบ่เกิดธรรมศาสตร์ที่ <laughs> อันนี้ต้มปลาโอ้อาจารย์ดูอาจารย์ชิมหน่อยครับ เอาชิมชิมต้มปลาหน่อยครับอาจารย์ ต้มปลาคอใหญ่นะครับปลาแม่นว่าปลาคอเนาะอืมต้มปลาเซนะครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด เยี่ยมเยี่ยม อันนี้ลาบปลาครับลาบปลา โอ้อาหารสุดยอดเลยครับมื้อนี้ หมกหน่อไม้พี่น้องมาเนี่ยคุยหมกหน่อไม้ก่อน
มายามพี่น้องทางยโสเพิ่นก็ย้านคือนิทานกล่องข้าวน้อยรึใดบุเนาะค่ะ กับข้าวกับน้ำเพิ่นก็หลายหลาย ลาบซาบเลยโลด นั่งกินคนบักหลายหนึ่งก็ยังกินบ่หมดอยู่ มีแต่ผู้หยุมใส่หยุมใส่ค่ะ กินหลายคนหลายมื้อแซ่บเนาะ กินข้าวป่ามันแซ่บอยู่แล้วล่ะค่ะ อืม ข้าวป่า ผักป่า ปิ้งปลา คุ้ยแจ่วจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อืม ผักกระโดน เอาปลาห่อค่ะ ผักกระโดนนี่เอาปลาใส่แล้วก็เอาคุ้ยกับแจ่วปลาแดกเป็นเมี่ยงค่ะ กินแบบเมี่ยงกินแบบคือไทบ้านเรานี่ล่ะ ห่อปลา ปิ้ง คุ้ยแจ่วปลาแดก แซ่บคักแซ่บแหน่ค่ะ สามวงสี่วงพู้นเดะค่ะ มีแต่วงใหญ่ใหญ่ <laughs> พู้น เบิ่งเพิ่นคุ้ยแจ่วแหน่ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งคำข้าวแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ มีแต่ผู้กินคำใหญ่ใหญ่ ซดเอาซดเอา คุ้ยไผคุ้ยมัน <laughs> แซ่บค่ะ บรรยากาศก็ร่ม ร่มรื่นเย็น เย็นสบายค่ะ กินข้าวอย่างแซ่บ หลายคักอีหลีค่ะ พี่น้องไปตุ้มไปโฮมกัน พากันกินข้าวป่าปิ้งปลา พู้นน่ะ โอ๊ย ออนซอนปิ้งปลาเพิ่นนี่ล่ะค่ะ พี่น้อง ปิ้งไว้ให้หลายคักหลายแหน่ กินบ่หมดให้ห่อกลับเพิ่นว่าซั้นจ้า